โอ้โห อันนี้คือสภาพฝุ่นประมาณเดือนนึงนะครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวแต่วันนี้ผมไม่ได้อยู่ในครัวนะครับผมอยู่บริเวณสักที่หนึ่งในบ้านนี่แหละนะครับแล้วก็ที่เห็นผมถือมาเมื่อกี้นี้อันนี้ก็คือแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 นะของ 3M นะครับ Filtrete แผ่นดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศที่ผมเอามาวันนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อากาศบ้านเราเลวร้ายมากต่างจังหวัดโดยเฉพาะ ภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคกลางเนี่ยนะครับเชียงใหม่บ้านผมนะเชียงใหม่กรุงเทพเนี่ยโอ้โหแบบคือถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกอ่ะมันจะรู้สึกว่าคันคันจมูกคันตายิบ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 เลยนะฮะนั่นก็คือ PM 2.5 นะครับหรือว่าฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆเล็กกว่าประมาณ 2.5 ไมครอนนะครับเล็กกว่าเส้นผมเรา 2-3 เท่าเลยนะครับฝุ่นเหล่านี้มันมีอันตรายมากคือแบบระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะป้องกันได้ถ้าหากว่าเราอยู่ภายในบริเวณบ้านนะครับ air conditioner เนี่ยเชื่อว่าหลายๆบ้านคงจะมีเนาะถ้าหากว่าเราจะซื้อเครื่องฟอกอากาศบางทีราคามันก็อาจจะสูงไปเพราะว่า PM 2.5 เนี่ยมันจะมาในบางฤดูนะครับมันเช่นช่วงฤดูหนาวกับฤดูร้อนเนี่ยช่วงรอยต่อระหว่างฤดูหนาวกับฤดูร้อนเนี่ย PM 2.5 จะสูงมากเลยถ้าช่วงหน้าฝนก็จะเบาบางลงเนาะถ้าหากว่าใครอยากจะประหยัดนะครับจะใช้แค่ช่วงนี้นะครับเราก็จะใช้แผ่นนี้นะครับแผ่นฟิลเตอร์เนี่ยไปใส่ในแอร์กันเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะกล่องหนึ่งอ่ะอันนี้ให้ดูกล่องลักษณะกล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะครับกล่องนี้ราคาประมาณสัก 200-300 บาทนี่แหละบางทีแต่ละร้านราคามันไม่เท่ากันบางร้านอาจจะซื้อ2แถม1ก็ได้นะครับของ 3M เห็นไหมเขาจะเขียนไว้ชัดเจนนี่นะข้างในกล่องนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเอ๊ะมัน ความยาวมันเท่าไหร่นะ1กล่องเนี่ยมันจะกว้าง15นิ้วนะครับแล้วก็ยาว96นิ้วนะมันจะเป็นม้วนๆเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ ลักษณะม้วนมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นแผ่นฟิลเตอร์เห็นไหมเนี่ยนะครับด้านอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลังด้านหลังนี่มันจะเป็นตาข่ายเนาะ สำหรับที่เราจะเอาไปติดกับ แอร์นะครับ ข้างในนี่มันจะแถมสติกเกอร์ 3M มาด้วยนะครับเอาไว้ให้เราไปติดกับแผ่นนะครับแผ่นกรองฝุ่นของแอร์นะ นี่นะแล้วก็ จะมีรูปอันเนี้ยตุ๊กตาหมีเนี่ยนะครับให้เราวัดดูว่าอันเนี้ยเห็นไหม นะครับแผ่นปกติกับใช้ไปประมาณเนี้ยนะครับมันดำขนาดไหนให้เราเอาไปติดที่แอร์แต่ถ้าเราจำได้เราก็ไม่ต้องเอาไปติดก็ได้นะบางคนไม่ชอบก็ให้เอาอะไรไปติดเนาะเนี่ยเขาก็แถมมาหลายอันมีเขียนวันที่อะไรเรียบร้อยด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เนาะส่วนใหญ่จะเป็น2อันนี้นะครับประมาณสักเดือนที่แล้วนะครับผมเอาแผ่นเนี่ยไปติดไว้ในห้องนอนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าหลังจากผ่านไปประมาณสักน่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับจะให้ดูว่าฝุ่นที่มันเกาะตรงแอร์เนี่ยมันเลอะเทอะมันอันนี้ขนาดไหนเนาะนะเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูเพื่อเปลี่ยนด้วยนะ ตรงห้องนอนแอร์ก็จะอยู่สูงประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมคงต้องไปหาเก้าอี้มาเพื่อขึ้นไปเอามาวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับอันนี้คุณแม่บ้านสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือฝาครอบแอร์นะฮะส่วนใหญ่มันจะเหมือนกันนะครับให้เราดึงมาด้านหน้าอย่างเงี้ยเห็นปะง่ายมากโอ้โห แล้วดูฝุ่นเถอะครับอันนี้คือสภาพฝุ่นนะครับประมาณเดือนนึงนะครับโอ้โห เห็นแล้วสยองเลยคันเลย เนาะเห็นไหมครับ คือมันหนามากเลยนะ เดี๋ยวเราจะดึงแผ่นเนี่ยนะครับ ที่ดักฝุ่นเนี่ยเอาออกมาอย่างเบามือนะเพราะว่า เดี๋ยวฝุ่นมันจะกระจายนะครับโอ้โห เนี่ยครับเอาแค่ข้างนอกเนี่ยออกมาเนาะ ง่ายๆ ที่เห็นนี่ก็คือฟิลเตอร์ที่ผมใส่ไว้ประมาณเดือนที่แล้วนะครับน่าจะประมาณเดือนหนึ่งนี่คือฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับที่เกาะอยู่นะ เห็นไหมครับ เราจะค่อยๆแกะ นะครับแกะแผ่นฟิลเตอร์ที่เราติดไว้เนี่ยออกนะครับ ไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้งเนาะ นี่ผมติดไว้ครั้งที่แล้วนะครับ คือพอแกะนี่ไปเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ยังไม่มีฝุ่นนะเพราะว่ามันดักจับทั้ง PM 2.5 แล้วก็ฝุ่น ทั่วไปนะครับ คือถ้าเราแกะแรงเดี๋ยวมันฟุ้ง ยังไม่ต้องสนใจสติกเกอร์หรือว่ากาวสองหน้าที่ติดไว้นะคือมันอันเนี้ยมันเอาออกไม่ยากนะครับ สนใจฝุ่นก่อนนะทีนี้ก็เอาไปทิ้งก่อน อันนี้เสร็จแล้วก็อีกอันนะ เสร็จแล้วเราก็จะแกะ เทปสองหน้าที่เราติดครั้งที่แล้วเนี่ยออกนะครับซึ่งมันแกะออกไม่ยากเห็นไหม อันนี้เขาทำมาสำหรับติดแอร์เนาะติดฟิลเตอร์แอร์มันก็เลยแกะออกไม่ยากเห็นไหมครับ แกะออกง่ายนะ เราก็จะแกะ กาวสองหน้าอันเก่าออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่ามัน จะใช้ติดรอบสองมันติดไม่ค่อยดีแล้วนะ เพราะว่าเขามีอันใหม่แถมมาให้เยอะนะครับ ถ้าหากว่าใครจะเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งก็ได้นะหลังจากแกะเสร็จแต่ผมเห็นว่ามัน ไม่ได้เปื้อนมากอะครับมันฝุ่นมันไม่ได้เข้ามาเลยอะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว เปลี่ยนอันใหม่ไปเลยเปลี่ยนฟิลเตอร์ 3M อันใหม่ไปเลยนะครับ ถ้าจะ เอาไปล้างก็เอาไปฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำแรงๆแล้วก็เอาไปผึ่งให้มันแห้งสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาติดก็ได้ เนาะอันนี้ผมจะเปลี่ยนเลยนะ แกะออกหมดละเสร็จละนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาสติกเกอร์มาติดใหม่ อันนี้มันเป็นด้านนอกนะครับด้านนอกของแอร์ที่เวลาเราเปิดฝาครอบแอร์เราจะเจอเลยผมจะเอาติดด้านนี้นะไม่ได้เอาติดด้านในนะรอบนี้นะครับนี่สติกเกอร์เขาให้มามันจะเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้ติดตามจุดที่เราคิดว่ามันจะแผ่นฟิลเตอร์มันจะเรียบๆเลยแล้วกันนะครับเขาให้มาเยอะ เพียงพออยู่แล้วนะครับแล้วก็ติดไปก่อนอย่างนี้เลย ตรงกลางด้วยก็ได้นะผมติดตรงกลางด้วย คือติดหลายๆจุดมันจะได้แนบแน่นดีนะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับคุณแม่บ้านเปลี่ยนได้แน่นอนเนาะ บ้านไหนถ้ามีเด็กเป็นโรคภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าควรซื้อมาติดนะ ประหยัดเงินแล้วก็คือมันไม่ได้แพงมากไงแล้วเราก็แกะกระดาษกาวออก หลังจากแกะกาวสองหน้าออกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาแผ่นฟิลเตอร์เนี่ย นะครับมาทาบลงไปเลยเนาะอันนี้ผม ดูแล้วว่า แบบไหนดี เอาแบบนี้ก็ได้นะครับเอาด้านที่มันเป็นตาข่ายเนี่ยนะครับมันเป็นตาข่ายมันจะด้านนี้มันจะเป็นคล้ายๆฟิลเตอร์เนาะด้านนุ่มๆอ่ะเอาไว้ด้านนอกนะครับส่วนที่มันเป็นตาข่ายเนี่ยเอาไว้กับตัวฟิลเตอร์ของแอร์นะครับนี่ เอาให้คุมให้หมดนะครับประมาณเนี้ย แล้วก็มือกดกดกดให้มันแนบๆแล้วก็ ตัดตามขอบนี่เลย ง่ายดีเนาะ ส่วนที่มันเหลือนิดเดียวก็ไม่ต้องเสียดายนะครับตัดไปเลย มันเป็นเศษมันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะก็ทำอย่างนี้ทั้งสองอันนะ ครับอันนี้คือด้านนอกนะเวลาเราใส่มันจะงออย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดู หลังจากเราติดฟิลเตอร์ทั้งสองอันเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเอาใส่เราก็เอาใส่เหมือนเดิมครับเหมือนที่เราออกมานะครับก็เอาสอดเข้าไปในรูนี้ ให้มันทำให้มันโค้งๆเหมือนกับตอนที่เราถอดออกมาเนาะ อาจจะ ค่อยๆดันเข้าไปตรงนี้มันก็จะเป็นที่เกี่ยวอย่างเงี้ย เนี่ยถ้ามันโค้งตามรูปของมันก็อยู่ละ นี่นะครับอันนี้ควรจะเปลี่ยนทุกเดือนนะ หรือว่ามาเปิดดูบ่อยๆโอ้โหถ้ามันสกปรกเงี้ยมันจะทำให้แอร์แบบ ไม่ทำงานด้วยนะครับทำงานคือแบบไม่ flow อ่ะไม่ค่อยเย็นอ่ะ เนาะฝุ่นมันเกาะเยอะพอได้อย่างนี้แล้วก็ปิด ค่อยๆเอาลงเงี้ย เสร็จละเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับกรองฝุ่นแอร์บ้านเนาะอันนี้ม้วนนี้ยังเหลือเยอะนะเห็นปะยังหนาอยู่นะม้วนหนึ่งเนี่ยใช้ได้ถ้าแอร์เครื่องเดียวนะโอ้ผมว่าได้หลายเดือนเลยนะเพราะว่ามันยาวอะเห็นไหมม้วนหนึ่งมันได้ตั้งเท่าไหร่นะ96 นิ้วอะนะครับไม่ใช่เซนติเมตรนะนิ้วนะฮะแล้วก็ กล่องหนึ่งก็ใช้ได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็คือป้องกันฝุ่นนะครับ ใครจะใช้ตลอดก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องในช่วงฤดูหนาวหรือฤดูร้อนถ้าอากาศมัน เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องวัด PM เนาะ PM 2.5 ถ้าหากว่า อากาศมันเลวร้ายอ่ะนะครับ อยู่ในบ้านอย่างน้อยก็รู้สึกว่าปลอดภัย ราคามันหลักร้อยอ่ะ200-300เนี่ยแล้วแต่ร้าน เดี๋ยวผมลองแปะลิงก์ร้านที่เขาขายไว้ให้ อันนี้ผมมีลูกน้อยด้วยไง มีเด็กทั้งสองคนก็เลยแบบห้องนอนเป็นห้องสำคัญก็เลยเปลี่ยนให้เนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปทำกับข้าวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รีวิวของใช้ภายในครัวภายในบ้านนะครับ มีคิวรออยู่ <laughs> นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เก็บไว้ต่อนะครับ เอามาใช้ครั้งหน้า